เฮ้ยสวยแล้ว เออ นี่ เอวาเขาขอโทษนะมาช้านิดเดียวเอง
ช้านิดเดียวงั้นเหรอยาโตะครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะช่วงพักกินข้าวมันมีแค่ชั่วโมงเดียวนะยาโตะนี่มาช้าตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วอะเหลือเวลาแค่30 นาทีเองอะ
อืเขาขอโทษนะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันเนี้ยเขาเลี้ยงทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นข้าวขนมนมเนยซื้ออะไรซื้อได้เลยเดี๋ยวเขาเลี้ยงเองนะ
หึงั้นอะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเขาเลยนะ
ได้เลยอยากกินกี่จานจัดไปเลยนะ
อืมไม่ต้องเลยว่าแต่ทำไมถึงลงมาช้าจังอะ
ฮะ ก็เมื่อคืนเขามัวคุยแต่กับเอวาเขาเลยลืมทำการบ้านนะดิครูก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งไปกินข้าวให้รีบทำการบ้านให้เสร็จก่อนถึงจะลงมากินได้อะนี่เขาก็รีบสุดๆแล้วนะเขารู้ว่าเอวารอเขาเขาขอโทษนะที่ปล่อยให้ตัวเองรอนานขนาดนี้อะ
เอา แล้วเมื่อคืนไม่ได้ทำการบ้านทำไมไม่บอกเขาว่าก็ทำไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยก็ได้นี่
ไม่ได้หรอกเวลาเขาคุยกับเอวาเมื่อไหร่อ่ะหัวใจเขาอ่ะก็จะจดจ่ออยู่กับเอวาอย่างเดียว
เฮ้ยไม่ต้องเลยต่อไปอ่ะทำการบ้านด้วยนะเดี๋ยวเขาอ่ะจะเป็นคนจัดการเอง
<laughs> ก็ได้จ้าว่าแต่เอวาเขามีเรื่องอยากจะขอเอวาเรื่องหนึ่งอ่ะ
หึขอเรื่องอะไรอ่ะ
คือ วันนี้เป็นวันเกิดไอเอมันน่ะแล้วไอเอมันจัดงานปาร์ตี้ที่บ้านมันเขาจะไปงานปาร์ตี้บ้านมันได้ไหม
เขาเพิ่งบอกไปเองนะว่าต้องทำการบ้านทุกวันอ่ะแล้วไปงานปาร์ตี้แบบเนี้ยจะได้ทำการบ้านไหมเนี่ย
เออก็เดี๋ยวเขากลับไปบ้านปุ๊บใช่ไหมเขาจะรีบโทรหาตัวเองแล้วก็ทำการบ้านตอนคุยกับตัวเองให้เสร็จเลยแล้วพอทำการบ้านเสร็จปุ๊บเขาก็ขอไปปาร์ตี้บ้านไอเอวันหนึ่งนะ
งั้นแสดงว่าคืนนี้ก็ไม่ได้คุยกันนะดิ
เออก็วันเกิดไอเออะนะเอวานะ
อืมก็ได้ให้วันเดียวนะเห็นเป็นเพื่อนสนิท
อืมแฟนเขานี่น่ารักที่สุดเลยหืม ทำไมงานวันเกิดแกมันดูเงียบเหงาจังวะพ่อแม่แกอะแล้วไม่มีอาหารไม่มีอะไรให้กินเลยเหรอ
โถเดี๋ยวก่อนสิวะเพื่อนอาหารอ่ะฉันกำลังโทรสั่งไลน์แมนมาอยู่เข้าใจไหมรอแป๊บหนึ่ง
โอ้ยฉันอุตส่าห์มาช้าแล้วนึกว่าจะมีอาหารเตรียมพร้อมแล้วอีกกะมากินเลยนะเนี่ย
เออน่ะไม่ต้องห่วงวันเนี้ยฉันมีของกินให้แกเพียบไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรืออาหารแม้แต่สาวๆก็มีให้แกนะเว้ย
สาวๆอะไรฉันมีแฟนแล้ว
โอ้ย เอวานะฉันถามจริงเหอะแกชอบอะไรเอวาวะเอาตรงๆเลยนะเว้ยแกหน้าตาโคตรดีอ่ะผู้หญิงสวยๆอ่ะชอบแกเยอะมากแต่แกดันไม่ชอบเอวาเนี่ยนะ
เออก็คบกันมานานแล้วนี่หว่า
ไม่เกี่ยวหรอกเพื่อนคบกันมานานน่ะฉันเสียดายแทนแกนะเว้ยถามจริงเหอะแกเองอ่ะก็รู้สึกเหมือนกันแหละน่ะ
ตัวเองเขามาแล้ว
อ้าวลีที่รักมากันแล้วเหรอจ๊ะ
มาแล้วจ้านี่ที่รักเขาพาเพื่อนเขามาด้วยนะเพื่อนเขาชื่อเหมย
อ๋อหวัดดีเหมยเราชื่อเอนะเป็นแฟนของลี่เองส่วนเนี่ยเพื่อนเราชื่อยาโตะมันยังโสดอ่ะ
เออ
อืมโสด
อ่า อืม หวัดดีนะทั้งสองคนเลย
โห เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าที่รักอ่ะมีเพื่อนหน้าตาดีแบบนี้ด้วยอ่ะ
อ้าวพูดแบบนี้หมายความว่าไง
ไม่ แต่ก็ไม่เท่าที่รักของเขาหรอก
อืมทำเป็นพูดดีคืนนี้ไม่ได้กลับบ้านนะ
ก็ไม่ได้อยากกลับอยู่แล้ว
เฮ้ยเธอมันสู้ฮะว่าแต่ดูไปดูมาเนี่ยเพื่อนของตัวเองอ่ะก็เหมาะสมกับเพื่อนของเขาเหมือนกันนะ
อืม นั่นดิ
เอ้ยจะบ้าอะไรเอ
<laughs> ยังไงวันเนี้ยเราขอปาร์ตี้ด้วยนะ
เออได้เลยครับ
<laughs> ยินดีที่ได้รู้จักนะยาโตะจริงๆเราก็เห็นนายอยู่ในโรงเรียนบ่อยอยู่อะแต่ไม่ค่อยกล้าทักเลย
อ๋อทักได้นะ เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จะกลับบ้านแล้วเหรอ
อืมบ้านเราอยู่ไกลอะแล้วก็เริ่มมึนๆแล้วด้วยอะเดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ได้
อ๋อ แล้ว ว่าแต่ เหมยไม่มีแฟนจริงๆเหรอ
อืมแล้วยาโตะคิดว่าไงอะ
ก็คนสวยๆแบบเหมยอ่ะก็ต้องมีแฟนแล้วอะสิ
เออก็ถ้าเรามีแฟนอะเราจะมาที่นี่ไหมล่ะ
เออ
<laughs> จริงๆอะเราเจอยาโตะบ่อยมากเลยนะเพื่อนๆแก๊งเราอะเวลาเจอยาโตะเมื่อไหร่อะก็จะมากรีดให้เราฟังตลอดเลยอะยาโตะคงฮอตน่าดูเลยสิ
เออไม่หรอก
หืมจริงเหรอเนี่ยจริงๆมีครั้งหนึ่งเราเคยบังเอิญเจอยาโตะที่โรงอาหารน่ะเราว่าจะลองเข้าไปทักอยู่เหมือนกันน่ะแต่กลัวยาโตะจะไม่ชอบเราอะดิ
เอ้ย จะบ้าเหรอ เหมยสวยซะขนาดเนี้ยถ้าเข้ามาทักเราจริงๆเราคงทำตัวไม่ถูกแน่ๆเลยอ่ะ
หืมถ้าเรารู้ขนาดนี้อะเราก็คงจะเข้าไปทักยาโตะตั้งนานแล้วนะคงไม่ปล่อยให้เวลามันยาวนานมาถึงขนาดนี้หรอกไม่งั้นน่ะเราสองคนก็อาจจะรู้จักกันและอาจจะไปไกลกันมากกว่านี้แล้วเนาะ
เออเอออืม
นี่แล้วยาโตะว่าจะกลับบ้านแล้วเหรอ
เออจริงๆก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บเดียวก็จะกลับแล้วแหละ
อืม ว่าแต่แล้วยาโตะว่างไหมล่ะ
อ่ะทำไมเหรอ
ก็บ้านเราไกลอะดิอยากจะขอยาโตะอะไปส่งเราที่บ้านหน่อยได้ไหม
เออให้เราไปจริงเหรอ
ยาโตะอะอยากจะไปส่งไหมล่ะถ้าอยากไปส่งเราอะก็ตามมานะ
แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหม
<laughs> ฉันบอกแล้ว
เออยาโตะทำไมเมื่อคืนถึงโทรหาไม่รับเลยอ่ะ
เออ
เอ้ยเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนแล้วกันนะ
เออไว้เจอกัน
ว่าไง สรุปแล้วเมื่อคืนไปไหน ทำไมโทรไปไม่รับ
ก็เราบอกแล้วไงเราไปงานปาร์ตี้
แล้วกลับบ้านกี่โมงตีหนึ่งเรายังโทรหายาโตะอยู่เลยอ่ะแต่ยาโตะไม่รับอ่ะ
เออก็มันไปงานปาร์ตี้ไงมันจะไปรับได้ไงอ่ะเราไปเราก็มึนๆน่ะถึงบ้านเราก็นอนเลยไงแบตโทรศัพท์ก็หมดมั้งไม่รู้อ่ะ
ใช่เหรอยาโตะยาโตะไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะ
โอ้ย จะคั้นอะไรเรานักหนาเนี่ยเราก็บอกไปแล้วไงไม่เชื่อเลยเหรอ
ก็ไหนว่าขอเราไปงานปาร์ตี้แค่แป๊บเดียวไงแล้วทำไมกลับดึกจังอะ
โอ้ย อะไรนักหนาของเธอวะเออนี่ ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่มีความสุขขนาดเนี้ย ฉันว่าเรา ห่างๆกันสักพักไหม
ฮะ อะไรนะยาโตะ
ก็ ห่างๆกันสักพักไงลองไปใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวดูเผื่อบางทีอ่ะเราจะได้รู้ว่าเราสองคนอ่ะยังรักกันอยู่ไหมอ่ะ
ทำไมอะ เรื่องแค่นี้ยาโตะถึงขั้นจะเลิกกับเราเลยเหรอ
ไม่ได้เลิกก็บอกว่าลองห่างกันสักพักไง
มันก็เหมือนเลิกอยู่ดีอะยาโตะเป็นอะไรกันแน่ยาโตะมีคนอื่นแล้วเหรอบอกเราดิ
โอ้ย ไม่ต้องยุ่งหรอกเอาเป็นว่าต่อจากเนี้ย ฉันกับเธออะเราลองห่างกันสักพักแล้วกันนะลองไปทบทวนความคิดของเราสองคนดูก่อนนะว่าเราสองคนยังรักกันอยู่ไหม
ไม่หรอกฉันน่ะยังรักนายอยู่แต่นายนั่นแหละยังรักฉันอยู่ไหม
เออ
ถ้าไม่รักกันแล้วอ่ะก็บอกกันตรงๆได้เลยนะ
เอ้ยก็บอกว่าห่างกันสักพักไงเอาเป็นว่า เราห่างกันสักพักนะไปละ
บอกว่ารักแค่เพียงลมปากฝากแพ้ใจมีน้ำตาคนทั้งคนหรือเห็นเป็นหมาตัวหนึ่งที่รักเธอ ลอง
อืมได้เลยไปแน่นอนอยู่แล้ว
เออ เออเหมย
หึ อะเอ้ายาโตะนี่มีอะไรเหรอ
คือว่าเรา
เออแม็กอันนี้ยาโตะอ่ะเขาเป็นเพื่อนของแฟนเพื่อนเราเองเดี๋ยวเราขอคุยกับเขาแป๊บนึงนะแม็กไปรอที่โรงอาหารเลยนะเดี๋ยวเราตามไปนะ
อ๋อเออรีบตามมาแล้วกันนะ
อืมรอแป๊บนะ มีอะไรยาโตะแล้วจะมาหาเราถึงห้องเรียนทำไม
เออก็เราอยากมาหาเหมยไง
เฮ้ยมีอะไรอ่ะ
คือว่าเย็นนี้เราอยากจะชวนเหมยไปดูหนังอ่ะเหมยไปไหม
เออไม่ว่างหรอกวันนี้มีธุระ
อ๋อถ้างั้นเราขอเบอร์เหมยไว้หน่อยดิเดี๋ยวเย็นนี้เราโทรหานะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยยาโตะไม่ต้องหรอกจบจบกันไปแล้วอ่ะก็จบจบกันไปเถอะ
เอ่อจบอะไรหรอ
เฮ้ยอะไรที่มันอยู่ในงานปาร์ตี้อ่ะก็ให้มันจบที่งานปาร์ตี้แค่นั้นแหละอ๋อ นี่อย่าบอกนะนายกำลังคิดว่าฉันจะจริงจังกับนายงั้นเหรอเฮ้ย
แต่อยู่ตรงนี้นานกว่านี้จะได้ไหม ต่อเวลานาทีสุดท้ายของสองเรา โปรดอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันอีกสักวัน
เออ
เก็บเวลา
เออเอวา
ที่เธอจะ
เอวา
หืม
เออ เราขอโทษนะคือเมื่อกี้เราอารมณ์เสียเออเรา รักเอวานะพอห่างกับเอวาไปแป๊บเดียวเราก็รู้ตัวเลยอะว่าเรารักเอวามากๆเลย
ฮึเราเห็นหมดแล้วล่ะไอ้ผู้หญิงคนนั้นอ่ะมันไม่เอานายเหรอ
เออ เอวาเราขอโทษอะเราจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วเรารักเอวาจริงๆนะ
พอเจอคนสวยก็มาทิ้งเราไปหาเขาเราอ่ะ มันคงสวยไม่พอที่จะเป็นแฟนกับนายสินะ
เออไม่ใช่เอวาเราผิดไปแล้วอ่ะเอวายกโทษให้เราเถอะนะ
นี่ ถึงเราจะหน้าตาไม่ดีอ่ะ แต่เราอ่ะ ก็ไม่ยอมที่จะไปเป็นของตายให้ใครหรอกนะ
ไม่ใช่เอวาไม่ใช่แบบนั้น
ถึงเราจะหน้าตาไม่ดียังไงอ่ะ เราเองก็มีหัวใจเหมือนกับนายเหมือนกันนะ เราเองก็เจ็บเป็นเหมือนกันนะ นายมาทำแบบนี้อ่ะ เราเจ็บมากนะเว้ย
เอวาเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วยกโทษให้เราสักครั้งเถอะนะ
<laughs> อย่าเลยยาโตะ ถ้ายาโตะชอบคนสวยๆ ชอบคนที่หน้าตาดีๆอ่ะ ยาโตะอ่ะก็ไปตามหาเขาคนนั้นเถอะนะ ส่วนเราเองอ่ะก็จะไปตามหาคนที่เขารักเราจริงๆ ไม่ว่าเราจะสวยหรือไม่สวย เขาก็ยังรักเราที่เราเป็นเราจริงๆ แต่เราอยากจะบอกกับยาโตะไว้อย่างหนึ่งนะ รูปร่างหน้าตามันก็แค่ภายนอก แต่ไอความรู้สึกอ่ะ บางทีอ่ะคนที่หน้าตาไม่ดีอย่างฉันอ่ะอาจจะรักนายอ่ะมากกว่าไอ้พวกคนหน้าตาดีๆอีกนะ ต่อจากเนี้ยขอให้นายโชคดีนะยาโตะ
ฉันเป็นคนโง่เหนือใครๆมีรักเธออยู่ ดูแลไม่ได้ จะรู้แค่มันก็สายเกินไป ปวดร้าวคิดอยากย้อนเรื่องราวแค่ไหน ได้แต่ฝัน